ครับอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองขอนครับช่องที่ให้ความรู้และเนื้อหาสาระเกี่ยวกับที่ดินที่ดอนเป็นที่พึ่งของชาวบ้านนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นจะมาเรียบเรียงในส่วนของ ที่สคหนึ่งนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆหลายท่านนะที่ถามกันเข้ามานะครับก็ วันนี้จะได้มาเรียบเรียงให้แบบชัดเจนเจาะประเด็นเลยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการออกโฉนด ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง บางตัวมันมีสิ่งต้องห้ามที่ท่านต้องควรศึกษาไว้ นะครับอ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับก็ อย่าลืมกดติดตาม นะครับกดติดตามถ้าเห็นว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็กดแชร์ไป กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ นะเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆผมจะมาลงให้ตลอดนะ เราไม่เสียเวลานะครับเราไปดู ต้นกำเนิดของมันเลยนะครับว่านสสี่หรือว่าโฉนดมาได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องไปไล่มาจากรากเหง้า ของมันก่อน นะครับต้องใช้คำนี้เลยนะครับเพราะมันจะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น ต่อเมื่อ มีรากเหง้าครับ ไม่งงนะครับ ต้นลำธารมันยังมีต้นน้ำนะครับที่ดินมันก็ต้องมีต้นตอเหมือนกัน อ่ะเรามาดู ที่สคหนึ่ง อันเนี้ยผมจะพูดถึงการขอออกโฉนดในที่ดินของรัฐ นะครับไม่ได้เกี่ยวกับเอกชนเดี๋ยวผมจะขอแยกเป็นสองประเด็นก่อนนะครับคลิปนี้จะขอ มา เล่าสู่กันฟัง ออกโฉนดในพื้นที่ดินของรัฐ อ่ะฟังไม่ผิดครับ เราไปดูที่ดินสคหนึ่ง ก่อนนะครับสคหนึ่งเนี่ย ความเป็นไปเป็นมาของที่ดินสคหนึ่งเนี่ย จะสามารถออกโฉนดได้หรือไม่มันขึ้นอยู่ที่วิธีการปฏิบัติตัวของท่าน ในสมัยก่อน อ่ะอย่างไรคะอาจารย์อย่างไรครับอาจารย์ สำหรับน้องๆนิสิตนักศึกษาที่เข้ามาดูในช่องของผม นะครับ ก็เก็บเอาประสบการณ์เก็บเอาความรู้ที่ผมได้ถ่ายทอดให้นี้ไป ต่อยอดก็แล้วกันนะครับยุคใหม่ๆอาจจะ มีกฎหมายกฎหมายที่ขึ้นมาใหม่ๆนะครับนะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ที่สคหนึ่งนะครับ มันมีข้อแม้อยู่ว่าที่จะสามารถนำมาออกโฉนดได้เนี่ยท่านจะต้องไม่ได้บุกรุกหรืออยู่ในที่สงวนห่วงห้าม ยังไงครับ คือสคหนึ่งเนี่ยใครที่เมื่อก่อนจะมีการแจ้งให้ไป แจ้ง กับนายอำเภอ ท้องที่ นะครับภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวัน นะอ่าแล้ววันไหน วันที่เขาให้ไปแจ้งไปขึ้นสคหนึ่งนะครับ ก็คือปี ที่ให้ไปแจ้งนะครับขออนุญาตอ่านนะครับ ในปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมปีสองสี่เก้าเจ็ด นะ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมปีสองสี่เก้าแปด อันเนี้ยมันเป็นเล้งเป็นนัยยะที่ จะต้องไปแจ้ง ขึ้นสคหนึ่งอันนี้ยังไม่นับรวมของ อาการผ่อนผัน ของผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับอันนี้ยังไม่รวม นะก็จะใช้เวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันพอดีคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมจะไล่ให้แบบละเอียดแล้วค่อยๆฟังไปไม่เข้าใจก็กลับมาฟังซ้ำ นะมันสำคัญนะครับฟังให้จบ ในเมื่อคุณไปแจ้งสคแล้ว นะครับ มันยังไม่จบแค่นั้น เพราะการที่ คุณได้สคมาคนละหนึ่งใบก็จะได้หมดทุกคนนะครับใครที่ไปแจ้ง นายอำเภอจะบันทึกชื่อของท่านไว้ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอจะบันทึก ชื่อของท่านไว้ว่าท่านได้มาแจ้งวันที่เท่านี้ตามประกาศ นะครับมีพศมีวันที่หมด ไม่ต้องห่วงครับสามารถสืบย้อนหลังได้นะครับพิสูจน์สิทธิ์ได้ นะครับอันนี้เป็น เป็นความรู้ล้วนๆนะครับตั้งใจฟัง อ่าทีนี้การที่เราจะเอาสคหนึ่งเนี่ย ไปขึ้นโฉนด มันก็มี มันก็มีตัวแปรนะครับที่ไม่สามารถออกโฉนดได้ หรือไม่สามารถไปเป็นนสสามได้ บุคคลกลุ่มนี้ที่อยู่ในพื้นที่นี้ นะครับจะไม่สามารถ มีสิทธิ์ในพื้นที่ ที่ไปออกโฉนดหรือเป็นนสสามได้ นะ คนกลุ่มนี้ก็คือ อยู่ใน ที่รัฐสงวนห่วงห้ามนะครับมีอะไรบ้างนะคุณได้ใบสคหนึ่งมาก็จริงแต่ต้องไม่อยู่ในพื้นที่ที่ผมกำลังจะบอก ชัดเจนนะครับ พื้นที่เลี้ยงสัตว์ เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ที่เป็น สาธารณสมบัติของชาติ เป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกับ ที่มีการเลี้ยงสัตว์นะครับชาวบงชาวบ้านไปเลี้ยงสัตว์เอาสัตว์มา กินพืช นะครับมีการอาจจะปลูกหรือไม่ปลูกก็แล้วแต่แล้วก็เอาสัตว์นี้มามาเลี้ยงนะครับเขาเรียกว่าทุ่งเลี้ยงสัตว์ นะครับ ตรงนี้คุณจะอยู่กี่ปีกี่ชาติได้สคหนึ่งมา ก็ไม่สามารถนำไปอ้างสิทธิ์ได้ไม่สามารถนำไป ออกโฉนดได้ไม่สามารถนำไปออกเป็นนสสามได้ นะครับ ต่อมาเลยนะครับก็มีประกาศเป็น ป่าสงวนนะครับก็คือเป็นพรบป่า นะครับเขาเรียกว่าพรบป่าไม้นั่นเอง นะครับเขาก็ประกาศใช้นะครับเมื่อปีสองสี่แปดหนึ่ง นะครับปีสองสี่แปดหนึ่งมีการประกาศเป็นป่าสงวนนะครับ ใครที่ ไปแจ้ง ในที่เหล่านี้ก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับถึงจะได้ใบสคหนึ่งมาก็ไม่ได้สิทธิ์นะครับ ทวนนะครับ ก่อนปีสองสี่เจ็ดแปดเนี่ย ก่อนปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทางราชการได้ห้ามไว้ก็คือจะเอ่อเป็นในส่วนของ ก็จะมีทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับทุ่งเลี้ยงสัตว์เนี่ย ก็จะประกาศห้ามไว้อยู่แล้วนะครับแล้วก็หลังปีสองสี่เจ็ดแปดนะครับก็จะมีเป็นพระราชกฤษฎีกาออกมานะครับก็จะมีกฎหมายออกมา คุ้มครองป่าพวกนี้นะครับแล้วก็ เป็นที่สงวนหวงห้ามไว้ นะครับ พวกนี้จะไม่สามารถนำไปออกเป็นโฉนดได้หรือนสสามได้ นะครับ ผมสรุปให้ก่อน นะครับว่า สค จะไม่สามารถนำไปออกขึ้นเป็นนสสามหรือโฉนดได้ ก็คือ หนึ่ง ท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์ เอาชัดๆเลยเข้าใจง่ายๆ สอง ท่านอยู่ในป่าไม้ นะครับ ก็คือมีพรบป่าไม้นะครับปีสองสี่แปดหนึ่ง ขึ้นมานะครับเป็นป่าสงวน อันเนี้ยท่านจะไม่ได้สิทธิ์เพราะ เขาให้ไปแจ้งสคหนึ่งปีสองสี่เก้าเจ็ด เพราะฉะนั้นปี สองสี่เจ็ดแปดหรือปีสองสี่แปดหนึ่งเนี่ย มันอยู่ก่อน มันมาก่อนปีสองสี่เก้าเจ็ด นะครับ เขามีการให้ไปแจ้งสคเมื่อปีสองสี่เก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในพื้นที่ ในพศที่ผมเอ่ยมานะครับ ที่ในที่ดินของรัฐ ที่สงวนไว้ย่อมมิได้สิทธิ์ นะครับ อาจจะอยู่ได้ณปัจจุบันนี้ก็เป็นสคปกติแต่ไม่สามารถนำไปทำอะไร ได้นะครับก็ทำประโยชน์ไป แต่ไม่สามารถนำไปออกเป็น โฉนดได้นะครับทำประโยชน์ได้อย่างเดียว ทีนี้ในส่วนของ เอ่อป่าสงวน ตรงนี้มีการยกเว้นให้อยู่ ใครที่ได้สิทธิ์ก็คือคนที่ไปแจ้งสคหนึ่ง คนที่ไปแจ้งสคหนึ่ง ท่านได้ครอบครองทำประโยชน์แจ้งการครอบครองครบสามองค์ประกอบนี้ ครอบครองทำประโยชน์และไปแจ้งต่อนายอำเภอวันที่เขาประกาศ นี้ท่านก็จะได้สิทธิ์ แต่ท่านไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ผมกล่าวมา ไม่ได้ไม่ได้ไปอยู่ในที่สงวนห่วงห้าม ท่านจะได้สิทธิ์ตรงนี้แล้วสิทธิ์ตรงนี้ท่านก็สามารถนำไปยื่น ขอออกนสสาม ได้ นะครับ นี่คือที่มาที่ไปว่า นสสามมันมาจากไหนและใครที่มีที่ดินแบบนี้ ซึ่งพิสูจน์สิทธิ์ได้อยู่ในป่าสงวนอยู่ในพื้นที่สปก.ท่านก็ออกโฉนดได้ นะครับ เพราะสปก.เพิ่งจะมาประกาศนะครับก็คือปฏิรูปที่ดินนะ อ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับข้อมูลสปก.เพิ่งจะมาประกาศก็คือพระราชบัญญัติปฏิรูปที่ดินปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นี่เอง นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ได้สคหนึ่งมาตั้งแต่ปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับมีการเข้าทำประโยชน์มีการ ไปแจ้งมีการครอบครองจริง ท่านก็ได้สิทธิ์สปก.ก็ทำอะไรท่านไม่ได้ป่าสงวนก็ทำอะไรท่านไม่ได้ข้างๆก็เป็นป่าไป แต่ท่านห้ามขยายเพิ่มแต่ส่วนใหญ่จะเห็น ไปขยายเพิ่มอันเนี้ยจะโดนข้อหาบุกรุก นะครับ มี ยี่สิบ ไร่ ปัจจุบันนี้มายื่นขอออกโฉนดเป็น ยี่สิบห้า ไร่หรือ สามสิบ ไร่ นะครับส่วนที่เกินออกไปท่านจะถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกจำไว้นะครับ แจ้งเท่าไหร่ ได้เท่านั้นครับ ไม่มีขยายเพิ่มครับ ใต้คลิปวิดีโอผมจะมีลิงก์ไลน์กลุ่มให้เข้ามาปรึกษาเรื่องที่ดินฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นะครับ ทีนี้ ในเมื่อ จะมีการซื้อจะซื้อจะขายที่ดิน ท่านจะต้องดูนะครับดูให้ดีๆว่า มีคนมาหลอกขายให้ท่านหรือเปล่า ที่มันมาจากไหนครับที่มันมาจากสคหนึ่งซึ่งออก เขาเขามีสิทธิ์จริงหรือเปล่า นะครับ ทำไมผมถึงไม่บอกว่า นสสามก็สามารถซื้อได้เล่นได้ เพราะ มันก็มีนสสามที่ออกมิชอบด้วยกฎหมาย ก็มีครับไม่ว่าจะนสสามนสสาม ขอนสสามก คำว่าออกมิชอบด้วยกฎหมายก็คือมันไม่ได้มาจากสคหนึ่ง ที่แท้จริง มันมาจาก ที่ดินมือเปล่า มันมาจากไหนก็ไม่รู้ครับ แล้วนำไปขึ้นเป็นโฉนดอีก ก็ออกโฉนดนะครับหากมีการสืบสาวราวเรื่องมาก็ถูกเพิกถอนตอนนี้มีการเพิกถอนโฉนดนี่ เยอะมากนะครับ ไม่ใช่ว่าโฉนดนี้จะ เป็นอะไรที่การันตีให้คุณยั่งยืนนะครับมันเป็นเพียงแค่เอกสาร ใบหนึ่งที่ใช้ประกอบการ ในที่ดินนั้นๆนะครับ ที่ใช้ประกอบการในที่ดินนั้นๆนะครับ เป็นตัวอ้างสิทธิ์เลยครับ เพิกถอนได้ครับตอนนี้โฉนดถูกเพิกถอนเยอะแยะมากมายแล้ว คนที่ไปหลงซื้อที่ดินโดยไม่ได้สืบสาวราวเรื่องพวกนี้ นะครับก็ไม่สามารถออกเป็นโฉนดได้เผลอๆตอนไปซื้อเป็นนสสามก ห้าปีสิบปีก็ยังออกโฉนดไม่ได้ นะครับ ก็จะมี ติดนู่นติดนี่เสียเงินค่ารางวงรางวัด ไปไม่ใช่น้อยๆครับ สองรอบสามรอบแล้วก็แล้ว ก็ยังไม่สามารถออกโฉนดได้เพราะ มันมีเหตุขัดข้อง เพราะไม่สามารถ พิสูจน์สิทธิ์ได้ นะครับเพราะมันไม่ได้มาจากสคหนึ่ง นสสามมันมาจากสคหนึ่ง ที่ครอบครองทำประโยชน์และไปแจ้งในหนึ่งร้อยแปดสิบวันปีสองสี่เก้าเจ็ด มันมาจากตรงนั้นนะครับ ก็นำใบสคไปขึ้นนสสามนสสามจึงจะมาเป็นโฉนด ปัจจุบันนี้สคก็สามารถยื่นออกโฉนดได้แต่ต้องผ่าน คณะกรรมการต้องผ่านศาลพิจารณา นะครับปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใครจะซื้อที่ดินที่ดอนและใครที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ก็พยายาม เข้าใจในสิ่งที่ผมกำลังสื่อนะครับ ผมสรุปเลยเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวเพราะมันยาวมากแล้วครับตอนนี้ ต้นกำเนิดของที่ดินมันมาจาก การจับจอง ทั้งในที่ดินของรัฐและไม่ใช่ที่ดินของรัฐ นั่นก็คือสคหนึ่ง สคหนึ่งถ้าออกชอบด้วยกฎหมาย ก็คือครบองค์ประกอบภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันหนึ่งธันวาคมปีสองสี่เก้าเจ็ดสิ้นสุด นะครับที่วันที่ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปีสองสี่ เก้าแปด นะครับ